มาฟัง ห้าพัน คน ขายได้ สิบเอ็ด เซต วันนั้นต้องยอมรับว่าจิตตกมากเลยค่ะ ที่ว่าความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนโลกใบนี้อย่างคนที่ได้รับความรักและมีความหมายกับชีวิตคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมากกว่า
อืม
นี่คือคำตอบสุดท้ายที่ตัดสินใจเปิดกิฟฟารีนนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ เรามีนัดกันในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ แบบนี้ทาง Nation ที วี นะครับ กับ Celeb ที วี The Journey of Celebrity นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราได้รับเกียรติในการต้อนรับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะว่าสำคัญจริงๆครับ เธอสามารถที่จะนำพาธุรกิจ ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ กับรายได้ปีละกว่า ห้าพัน ล้านบาท นอกเหนือจากนั้นยังเป็นทางเลือกในการนำคุณภาพสู่ชีวิตของคนไทย และก็สร้างโอกาสในชีวิตให้กับคนอีกหลายคนเป็นล้านล้านคน ผมไม่ได้พูดเกินเลยเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครจริงไหมครับคุณเอก
แต่นอกจากบทบาทของนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ยังมีอีกหนึ่งบทบาทของการเป็นซุปเปอร์มัมซุปเปอร์มัมให้กับลูกสาวอีกสองคน ซึ่งความน่าสนใจคือทั้งสองบทบาทเนี่ยเธอทำมันได้ต้องใช้คำว่า more perfect สมบูรณ์แบบที่สุด เราจะเห็นความรักความเอาใจใส่ เห็น passion เห็นพลังที่ขับเคลื่อนทั้งสองเรื่องไปด้วยกัน หลายคนเปรียบเทียบคุณผู้ชมว่าเธอคือหงส์เหนือมังกร แต่เธอเป็นหงส์ที่มองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ เวลามีปัญหามีอุปสรรค เธอไม่ย่อท้อ เธอเห็นแสงสว่างและเธอทำมันแก้ปัญหากับมัน แขกรับเชิญคนพิเศษที่สุดของเราวันนี้กับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอต้อยเลยนะฮะให้คุณหมอนั่งอยู่นานมากแล้วก็เราสองคนชมใหญ่เลย
ยินดีเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ได้พูดเกินเลย
ทั้งหมดเป็นความจริง
ทั้งหมดคือแฟกต์ข้อเท็จจริงหมดเลย
ใช่ครับ
พี่ไม่ใช่คนเก่งหรอกค่ะค่ะ
แต่ก่อนอื่นเล่าถึงความรู้สึกของการที่ใครๆเขาบอกว่าเราคือหงส์เหนือมังกรสักนิดนึงได้ไหม
ในความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ
ครับ
ครับ
เคยดูหนังเรื่องหงส์เหลืองมังกร แต่ก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราเกิดมาในโลกนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เราเหมือนเป็นเพื่อนกัน ไม่คิดว่าใครจะเหนือกว่าใครอะนะคะ
อืม อืม
แต่ก็มองว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าได้ทั้งนั้น
ครับ
นะคะ
มาพูดถึงจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นอาณาจักรอย่างกิฟฟารีนสักนิดหนึ่ง
จะชอบพูดให้ใครๆฟังว่าชีวิตตัวเองเนี่ยค่อนข้างแปลก
ครับ
เพราะว่าที่ยืนอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คาดหวังไว้ตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆอยากเป็นหมอค่ะนะคะอยากเป็น
ฮะ อืม อ่
อืม
หมอจริงๆเลยนะคะ
า ครับ
เพราะว่ามีความสุขกับการได้ดูแลรักษา แล้วก็ตอนนั้นก็ต้องเลือกเรียนต่อผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าคุณหมอทุกคนก็ในที่สุดก็ต้องไปเลือกผู้เชี่ยวชาญหรือ
อืม
ครับ
เฉพาะทาง
อ่า
อ่า
เอ่อ เรื่องแปลกในชีวิตก็คือมันชอบอะไรสองอย่างที่ค้านกันนะคะ
ครับ
อ่า
คือชอบสูตินรีเวช
ครับ
เพราะว่าชอบผ่าตัด
อืม
เป็นคนชอบผ่าตัดมากเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
นะคะ เหมือนเราได้ทำงานฝีมืออะค่ะนะคะ
อื
เราได้
ม
ลงมีดแล้วก็ได้ช่วยแก้ปัญหาให้คนไข้
ครับอืม
หรือว่ากระทั่งผ่าตัดทำคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
และอีกอันหนึ่งที่ชอบคือชอบสกินหรือผิวหนัง นะคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เน้นไปทาง cosmetic ด้วยล่ะเพราะว่าตอนอยู่สักปีสี่นะคะ
ครับ
ครับ
ได้มีโอกาสตามไปดูรุ่นพี่ที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเนี่ยเขารักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องความสวยงามจนกระทั่ง
ครับ
อืม
อืม
รักษาเป็นรักษาได้เลยเพราะเขาสอนเราแบบเต็มที่เลยนะคนไข้คนนี้เดินเข้ามาจะต้องรักษาด้วยยาตัวนี้หน้าตาแบบนี้ให้เขาลดยาแบบนี้คือสอนเหมือนทุ่มเทแบบสอนให้หมดใจเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ เหมือนคุณหมอไปฝึกงานกับรุ่นพี่คนนี้
ค่ะเพราะว่าก็เหมือนกับว่าสนิทกันแล้วพี่เขาก็เมตตาสอนให้อยู่บริษัทแรกมาเก้าปีก่อนที่จะหย่าก็ลูกเล็กมากคนโตสี่ขวบคนเล็กขวบเดียวพี่ก็ได้เงินสดมาร้อยล้านพี่ก็ถือเงินร้อยล้านแล้วก็เหวอไปประมาณสามวันว่าเราจะไปยังไงดี
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงตั้งแต่ฟังมาห่างไกลจากการทำธุรกิจมาก
ใช่
พี่ไม่อยากทำอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนพอเพียงมากเลยนะคะ
อาครับ
อืม
ตอนที่เป็นสูตินรีแพทย์
งั้นแบ่งมาให้อ่านกับเอ๊ะได้ไหม
<laughs> เออพี่แต่
อ่านไม่พอเลย
แล้วก็แล้วแต่งงานกับคุณหมอด้วยกัน
ครับ
ต้องยอมรับว่าเอออดีตสามีเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่มีมี
อะฮะ ครับ
passion เขาเป็นคนที่มีความฝันและเขาอยากเป็นนักธุรกิจแต่พี่ไม่มีเลยพี่เป็นคนเกียจคร้านมากแต่
อืม ครับ ครับ
อืม
อา
พี่เนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ดูแลคนไข้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
โอ้แสดงว่านี่คือเป็นหัวใจคุณหมอเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะสิ่งหนึ่งก็คือว่าเออพอเราแต่งงานกันเรารับราชการทั้งคู่พี่ก็อยู่ภูมิพลแฟนอยู่ตำรวจ
ครับ ครับ อา
แล้วตอนเย็นเย็นกับเสาร์อาทิตย์เนี่ยแฟนเขาก็อยากเปิดคลินิกค่ะ
อ
นะคะเปิดคลินิกที่
อืม
ืม
ห้วยขวางเพราะว่า
ครับ
ค่าเช่ามันถูกดี
ครับ
หารู้ไหมว่าคนไข้เขาไม่มีเงินนะคะเพราะฉะนั้นเรา
อ้อ
อ๋อ
ก็ช่วยตัวเองด้วยการเออก็เล่าให้แฟนฟังว่าเคยรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องความงามเนี่ยเขาพอมีสตังค์เนาะยังไงเราเอามารักษาดูไหมเพราะว่าเรารักษาเป็นนะคะสอง
ครับ อืม ครับ
อืม
คนก็เปิดตำราผลิตครีมเองครีมรักษาสิวครีมรักษาฝ้า
อ๋อ
ครับ
ก็ปรากฏว่าคนไข้ก็มากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนไข้บอกว่าหมอยาหมอดีมากเลยนะใช้แล้วไม่แดงไม่แพ้
อืม ครับ
แล้วหมอก็ดูจริงใจด้วยไม่ไม่หลอกให้เขาเสียเงินเยอะๆ
อืม ๆ
จนกระทั่งมีคนมาแนะนำให้มาทำขายตรงค่ะเพราะว่าขายตรงเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินมากถ้าสินค้าดีเดี๋ยวเดี๋ยวปากต่อปากเขาบอกกันไปเองนะคะ
ครับ เออบอกต่อกัน ครับ
อืม
มันก็กลัวมากเลยนะคะแฟนเขาก็ไปยืมเงินพี่ชายเขาตัวเราก็เอาจะเอาที่ดินที่แม่ให้แต่เด็กกระจึงนึงมีอยู่แปลงเล็กๆไปจำนองนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
แต่แล้วแฟนก็พูดประโยคที่เหมือนกับตกใจมากเขาบอกว่าต้อยคือต้อยคงต้องลาออกนะเพราะว่าอยู่เป็นผู้หญิงเป็นทหารอากาศนะมันก็คงไม่รุ่งแล้วส่วนเขา
อืม อ
อืม
ยังรับืราชการอยู่แล้วพี่ก็เป็นกรรมการผู้จัดการกรรมการผู้จัดการเมื่อวานยังเป็นหมอสูอยู่เลยวันนี้บอกให้เป็นกรรมการผู้จัดการสิ่งหนึ่งที่ถามตัวเองเลยนะว่าเราจะเอาอะไรมาบริหารจัดการสิ่งที่เราไม่เคยเรียนข้อ
ม อืม ครับ
อืม
อืม
แรกเราคงต้องเรียนรู้
ครับ
ข้อที่สองเนี่ยเราต้องต่อสู้กับความกลัวให้ได้ข้อที่สามเนี่ยเราต้องหาว่าตัวเราเนี่ยมีจุดดีตัวไหนพี่ว่าเรามีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งค่ะ
อืม
ข้อเดียว
คือ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
โอ้ยไม่จริงต้องมีเยอะเอาแต่อย่างน้อยเอาข้อนั้นที่นึกออกคือ
พี่มีความสุขเวลาที่พี่ดูแลคนไข้ค่ะ
แสดงว่านี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
บริษัทแรกค่ะ
อืม
อยู่บริษัทแรกมาเก้าปี
บริษัทแรกแสดงว่าอันนี้ยังไม่ใช่กิฟฟารีน
ใช่ค่ะ
อา
นะคะแต่เป็นบริษัทที่พี่ดูแลในด้านการตลาดเป็นกรรมการผู้จัดการมาเก้าปี
ครับ ครับ
ก่อนที่จะหย่านะคะแต่เราก็จากกันด้วยดีเป็นเพื่อนกันไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ
อ๋อ ครับผม
อืม
ตอนนั้นถือว่า
นะคะ
ถือว่าเป็นวิกฤตของชีวิต
เพราะตอนที่หย่าก็ลูกเล็กมาก
ครับ
คนโตสี่ขวบ คนเล็กขวบเดียว
อืม
นะคะเขาเขายังเล็กมาก
ครับ
แต่ว่าเราก็คุยกันดีๆกับแฟนก็แบ่งแบ่งทรัพย์สินกัน
ครับ
พี่ก็ได้เงินสดมาร้อยล้าน แล้วเราพี่ก็ถือเงินร้อยล้าน แล้วก็เหวอไปประมาณสามวันว่าเราจะไปยังไงดี
ครับ
พี่ถามตัวเองว่าพี่จะทำอะไร
อืม ครับ
เมื่อตอบตัวเองว่าไม่ได้อยากจะรวยเมื่อตอบตัวเองว่าไม่ได้อยากจะอะไร
อาอย่าง
เราอยากได้ความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นความสุขมันอยู่ที่ไหนหรอนะคะ
อา
ครับ
พี่ก็มานั่งคิด พี่ว่าความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหน
อืม
แต่อยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนโลกใบนี้อย่างคนที่ได้รับความรักและมีความหมายกับชีวิตคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมากกว่า
อืม
นี่คือคำตอบสุดท้ายที่ตัดสินใจเปิดกิฟฟารีนนะคะ
อืม
ตอนที่พี่เปิดกิฟฟารีนเนี่ยมีคนตามมา ห้าพัน คนนะคะ
โอ้โฮ
ในฐานะผู้นำจะไม่มีใครเติมพลังให้เราได้ นอกจากตัวเราเติมพลังให้ตัวเราเอง เมื่อตัวเรามีพลัง เราจึงจะสามารถนำพลังนี้ไปให้คนที่เดินตามเรามาข้างหลังได้
เมื่อกี้คุณหมอได้เกริ่นไว้แล้วว่าเริ่มต้นเนี่ยมีคนตามมา ห้าพัน คน นั่นเลยเป็นอะไรอะ เหตุผลหรือเหตุที่ทำให้เงินในกระเป๋า ร้อยล้านเนี่ย บอกว่าวันสุดท้ายเหลือในเงินในบัญชี ห้าร้อย บาท
ในร้อยล้านเนี่ยมันเป็นเงินสดจริงๆที่เอามาใช้ได้เลยแปดสิบล้าน
ครับ
อือฮึ
นะคะ อีกยี่สิบล้านมันอยู่ในรูปของพวกพันธบัตรพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
ครับ
นะคะ ส่วนพี่เนี่ยตั้งใจว่าพี่จะใช้แค่ประมาณสักหกสิบล้านแล้วเหลือไว้ให้ลูกยี่สิบ
อุ๊ย นี่ก็ใจ
อ่
อืม
กล้ามากแล้วนะ
านะคะว่าถ้าเกิดว่าเออ
แปดสิบจะใช้สักหกสิบ
แปดสิบใช้ หกสิบ
ว่าผม
เออ
ผมไม่อะ
เพราะว่าพี่ไม่กู้เงินธนาคารคุณ
ครับผม
ครับ
พ่อคุณแม่เนี่ยจะสอนว่าไม่ผ่อนไม่กู้มีเท่าไหร่ใช้
อา
อืม
ครับ
เท่านั้น แต่ว่าทุกอย่างมันบานปลายเพราะว่าสร้างโรงงานด้วย สร้างโรงงานเตรียมทุกอย่างเตรียมศูนย์ธุรกิจ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้หกสิบมันเกลี้ยงแปดสิบมันก็เกลี้ยง
ครับ
แล้ววันสุดท้ายเนี่ยที่เล่าให้ใครๆฟังก็คือว่า
อ๋อ ครับ
มันเหลือเงินจริงๆเนี่ยห้าร้อยบาท คือวันหนึ่งคือคนที่มามาอยู่กับเรา
โอ้
ห้าพันคนเนี่ยเขาจะมี
ครับ
leader ยี่สิบ
อ
ที่เหลือก็จะเป็นืคนที่ตามๆเขามาใช่ไหมคะ
ม
อือฮึ
ก็มาฟังพี่ว่าพี่จะพูดว่าอะไร
ครับ ครับ
วันเปิดกิฟฟารีน แต่วันนั้นเนี่ยมีพี่คนเดียวที่รู้ตัวว่าเราเหลือเงินห้าร้อย
อืม ห้าร้อยบาท
คน ห้าพัน คนนั้นนะเขาคงรักพี่มากนะเขา
อืม
อืม
ถึงเดินตามมาจริงไหมคะ
อืมจริง
แล้วพี่ก็หวังว่าพี่น่ะน่าจะขายสินค้าได้ตั้งแต่วันแรกๆ
ครับ
แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็คงจะมีเงินหมุนไปหมุนมาเป็นค่าเงินเดือนพนักงาน
ครับ อืม
ทีนี้ก็มีนักขายท่านหนึ่งแนะนำว่าหมออย่าขายเป็นชิ้นๆคนน่ะเขาอยากจะได้เป็นเซตเซตหมอจัดเซตสี่เซต
ครับ อา อืม
A เซต B เซต C เซต C อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
อืม
ก็มีชุดสมัครสมาชิกด้วย
ครับ
คนมาฟัง ห้าพัน คน ทายซิว่าขายได้กี่เซต
อุ๊ย ตายไม่กล้าทายเลยอะ
ขายได้สิบเอ็ดเซต
ฮะ
สิบเอ็ด เซต
สิบเอ็ด เซต
วันนั้นคิดว่าพลาดแล้วไหมฮะ
อืม
วันนั้นน่ะคิดว่าพลาดนะคะแต่ในความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่าแต่มันมีอะไรอย่างหนึ่งนะที่ต้องหยุดคิดคือทำไมชุดสมัครมันขายได้
อืม ครับ
ห้าพัน ชุด
อืม
ถ้าไม่มีใครเขาอยากอยู่กับเราเนี่ยเขาไม่น่าจะซื้อชุดสมัครสมาชิกไป
ครับ
ห้าพัน
อืม
ชุด
อืม
วันรุ่งขึ้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดก็คือผู้คนก็มาที่ศูนย์ที่เราขายสินค้าเต็มไปหมดเลยนะคะ
อ๋
อืม
เขาว่าไม่ได้อยากได้อะไรเป็นเซ็ตเขาอยากได้ไอ้ที่เขาอยากได้เป็นชิ้นๆเขาอยากเลือกเอง
อ อ๋อ
อืม
เขาอยากเลือกเองคุณอ่านนะคะก็พี่ก็รู้สึกเออกำลังใจมันก็มานะค่อยๆมานะคะคือปีแรกมันก็ขายได้สามร้อยล้าน
สามร้อยล้านผมคิดว่ามันก็ไม่น้อยแล้วนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับความสำเร็จขนาดนี้ผู้หญิงคนนี้มีวิธีการอย่างไรในการคิดและทำให้มาสู่ความสำเร็จได้ขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคำตอบของเธอคนนี้กันสักครู่เดียวครับ
พี่เรียนรู้ว่าตลอด
ครับ
สิบแปด ปีครึ่งของกิฟฟารีนเนี่ย
ครับ
วันนี้เรามียอดขายทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย หกหมื่น ล้านแล้วเราก็ได้มอบรายได้ให้กับนักธุรกิจไปแล้วประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้าน
ยังอยู่กับคุณหมอต้อยนะครับ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ เบรกที่แล้วพี่อั๋นได้เกริ่นไว้ว่าจะยอดขาย สามร้อย ล้านในปีแรก ปัจจุบัน ห้าพันแปดร้อย ล้าน อะไรคือ Key Success ของกิฟฟารีนครับคุณหมออืม
Key Success สำหรับพี่ก็คือว่ามันมีคนอยู่สามกลุ่มที่เราต้องดูแล
ครับ อ่า
นะคะก็คือผู้บริโภค
ครับ
นักขายแล้วก็พนักงาน
อ่า
ทีนี้ผู้บริโภคเองเนี่ยเปลี่ยนความคิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตามให้ทันว่าวันนี้เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยในใจเขาเนี่ยเขาต้องการอะไร
อ่า เขาคิดอะไร อืม
สินค้าที่คนสิบปีที่แล้วต้องการอาจจะไม่ใช่สินค้าที่คนสมัยนี้ต้องการก็ได้
อื ม
นักขายเองเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนนักขายรุ่นเก่านะนะคะ
อืม
อ๋อ
ที่อาจจะพอใจแค่มีอย่างวันนี้วันนี้นักขายเองเนี่ยเขาต้องการหนึ่งความภาคภูมิใจ
ฮะ ครับ
เขาไม่ได้ต้องการแค่รายได้ต่อเดือนที่ดีเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตด้วยค่ะคุณอั๋น
ครับ
ครับ
อืม
เขาต้องการมองว่าเออถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่สบายอายุมากขึ้นคนที่เขารักเนี่ยจะยังมีรายได้จากที่เขาได้สร้างเอาไว้ในกิฟฟารีนหรือเปล่านี่คือสิ่งที่พี่มองโจทย์ตรงนี้ตลอดให้ทำตัวให้เป็นกลางไม่คิดเข้าข้างอะไรทั้งนั้นแต่ให้มองด้วยใจเป็นกลางว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ อืม ครับ อืม
ปัญหามันมาจากอะไรจะแก้ให้ดีขึ้นได้อย่างไรคนที่วันนี้เราคุยกับเขาเขาไม่ชอบเราเพราะอะไรเขาชอบเราเพราะอะไรและเราจะทำให้ทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยมันดีขึ้นได้ยังไง
ครับ
หลายคนมีความเข้าใจหรือมีความเชื่อกับคำว่าขายตรงคือพอได้ยินคำว่าขายตรงปุ๊บคือร้องยี่หรือแม้แต่กลัวหรือแม้แต่บางคนแรงคือรังเกียจอะไรขนาดนี้แบบนี้เลย
คนบางคนเนี่ยหรือคนส่วนใหญ่วันนี้ไม่ชอบขายตรงจากสองเหตุผลค่ะ
ครับ
ครับ
พี่ฟันธงให้เลยนะคะ
ใช่ใช่
เหตุผลแรกคือภาพเก่าที่ติดว่าขายตรงเนี่ยต้องเอาของที่นึกภาพตามนะใส่ตะกร้า
ครับ อืม
ไปก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก็ตื้อคนให้เขาซื้อของมันดูไม่สง่าเลยอ่ะมันดูเป็นเหมือนนั่งขายของนักยัดเยียดของแล้ววันหลังเพื่อนก็ไม่อยากเจอหน้าเรา
ฮะ ครับ อืม อาใช่
กับสอง money game ก็มาทำให้คนเกลียดขายตรง
อืม
มันกลายเป็นเหมือนกับอุ๊ยหลอกให้มารวยแล้วก็ลงทุนมีสินค้ามาบังหน้าแล้วก็ให้ลงทุนคนละเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ววันหลังก็เป็นหนี้ฉันไม่เอาดีกว่าคุณแก้ตรงนี้ได้ไหมวิธีแก้ก็คือพี่ก็จะบอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชวนคุณมาเป็นเจ้าของแล้วเราก็ไม่อยากให้คุณเอาของไปใส่ตะกร้ายัดเยียดขายใคร
อืม ครับ อืม ครับ อืม
มันดูไม่สง่าอย่างว่านั่นแหละแล้วเราก็ไม่อยากให้คุณไปหลอกคนให้มารวยเร็วๆแล้วหมดเงินหมดทองคุณแค่เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีๆให้เพื่อนฟังได้ไหมคุณแค่พูดให้เพื่อนฟังได้ไหมว่าวันนี้เราทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครซื้อของในราคาที่มันออกมาจากโรงงานหรอกทุกอย่างในโลกนี้จะขายมาถึงผู้บริโภคเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันผ่านธุรกรรมของการซื้อมาขายไป
อืม
ไอ้สินค้าที่เราเห็นในโฆษณาเนี่ยมันไม่มีปากพูดเขาก็ต้องเสียเงินโฆษณาเยอะแยะสิ่งเหล่านั้นเป็นเงินประมาณ
ครับ อา อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราซื้อกินซื้อใช้
อ๋อ
ถ้าหมอบอกคุณว่ากิฟฟารีนเนี่ยผลิตสินค้าที่คุณภาพดีมากๆดีไม่ดีคุณก็ไม่ต้องรีบเชื่อคุณลองใช้ดูแต่ราคาไม่แพงถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณไม่ได้โกหกใคร
ครับ ครับ อืม อืม
อืม
ถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถ้าคุณพูดออกจากหัวใจ
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นงานที่สง่างามพี่ก็บอกเขาแค่นี้แหละค่ะ
อืม ครับผม
เราจะโฆษณาดียังไงก็ตามแต่เนี่ยถ้าสิ่งที่เราโฆษณาเนี่ยไม่เป็นความจริงมันคือสิ่งที่จะทำให้ผู้บริโภคซื้อครั้งเดียวแล้วไม่ซื้ออีกเลย
อีกอันหนึ่งซึ่งถือว่าโดดเด่นมากๆมาโดยตลอดตั้งแต่คนไทยรู้จักกิฟฟารีนคือโฆษณาอยากให้คุณหมอเล่าถึงวิธีการคิดของงานต่างๆของโฆษณาคุณหมอบอกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่มีปากแต่ที่ผ่านมากิฟฟารีนเข้าไปอยู่ในใจของคนไทยแม้แต่คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจแม้แต่คนที่อาจจะยังไม่เคยใช้ก็รู้จักแล้วก็มีทัศนคติที่บวก
คือพี่พยายามคิดอย่างนี้อย่างนึงนะคะว่าเอาจริงๆว่าตัวเองเป็นคนชอบโฆษณานะคะลึกๆตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยใจหนึ่งชอบเป็นหมอใจ
อืม
ครับ
หนึ่งเนี่ยก็ชอบงานงานโฆษณาหรืองาน marketing
ครับ
แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะคะว่าเราจะโฆษณาดียังไงก็ตามแต่เนี่ยถ้าสิ่งที่เราโฆษณาเนี่ยไม่เป็นความจริงมันคือสิ่งที่จะทำให้ผู้บริโภคซื้อครั้งเดียวแล้วไม่ซื้ออีกเลย
อืม อื
อืม
ม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของการโฆษณาเนี่ยพี่มักจะเป็นคนเขียน storyboard เองค่ะแล้วพี่จะใช้หัวใจเขียนเลยค่ะว่าเออถ้าเราอยากให้ผู้บริโภคได้ใช้พี่จะท่องคาถาไว้เสมอเลยนะคะว่าเราอยากให้เขาใช้ไม่ได้อยากให้เขาซื้อ
ครับ มีเรื่องที่คุณหมอหยิบมาเล่าได้ไหมครับว่า โฆษณาที่เขียน Storyboard เอง แบบเรื่องล่าสุดแบบเนี้ยครับ
เรื่องล่าสุดคือโฆษณา แอล ซี วี ที่น้องเจมส์มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจากตัวเองนะคะเพราะว่าตอนตอนเล็กๆตอนเกิดนะคะตัวเองคลอดมาเนี่ยที่
อืม
ครับ
มีคนคลอดก่อนกำหนดนะคะน้ำหนักน้อยนะคะแล้วก็ไม่หายใจเพราะฉะนั้นคุณ
นี่คือตัวเองหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะคุณหมอเนี่ยก็คงจะใช้เครื่องช่วยหายใจ
ครับ
แล้วก็ใช้ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัดเข้าไปช่วยพี่
อืม
ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำลายจอตาค่ะ จอตาคือจุดรับภาพที่อยู่หลังตา
ครับ
ผลก็คือว่าพี่น่ะสายตาสั้นเกือบพันตั้งแต่เกิด หลังๆเนี่ยประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็ไปอ่าน
ครับ
paper ของ ดี เอส เอ็ม เขาก็พูดเรื่องลูทีนกับซีแซนทีนว่า
ครับ
เออในตาเราเนี่ยในจอตาเราเนี่ย
อืม
จะมีสาร antioxidant เป็นแคโรทีนอยด์เนี่ยเพียงสองตัวเท่านั้น จากจำนวนแคโรทีนอยด์หกร้อยตัวเนี่ยที่เข้าไปเป็นองค์ประกอบในจอตา คือลูทีนและซีแซนทีน ช่วยป้องกันจอตาเสื่อมกับเลนส์ตา
อืม
อา
เสื่อมได้ จากการใช้คนที่เป็นเรียกว่า sample size ถึง สามหมื่น คนนะคะ
อืม
พี่ดีใจมากเลย
ฉัน
ครับ
แล้วพี่
เจอทางรอดของฉันแล้ว
พี่ แต่มันไม่มีขายในประเทศไทยค่ะเราก็เลยไปซื้อพี่ไปซื้อมาจากต่างประเทศมาทานเองอัดเข้าไปค่ะอัดเข้าไปอัดเข้าไปจน
อ๋อ อ๋อ ต่างประเทศเขามีขายเหรอฮะ
อืม
กระทั่งในที่สุดก็คิดว่าเราน่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีน
ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองก็ทานวันละสี่เม็ดสี่เม็ดทุกวันทุกวันทุกวัน พอตอนหลังๆนี่ก็ไปตรวจตา
ครับ
ก็เปลี่ยนหมอตาไปเรื่อยๆหลังๆก็ไปตรวจกับคุณหมอรุ่นพี่
อา ครับ
ก็จะถามกันทุกปีเลยนะว่าพี่จอตาต้อยเป็นไงมั่งเขาจะบอกเลยว่าไม่เห็นเป็นไงเลยนี่ทำไมอ่ะถามทำไมเหรอปกติ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ แต่พอมาวันนี้มันห่วงห่วงเด็กรุ่นนี้ค่ะ
ครับ อา
นะคะให้เด็กรุ่นนี้เนี่ยเกิดมายังไม่ทันเดินได้
อืม
อืม
เลย
ก็เล่นไลน์แล้ว
ก็เล่นแล้ว
ส่งสติกเกอร์เพ่งไง
แย่ง แย่งแท็บเล็ตพ่อแม่มาแล้วจริงไหมเคยเห็นไหมเดินต่อแตะแย่งแท็บเล็ตมาแล้วเขาเจอ
ครับ
blue light หรือแสงสีฟ้าเนี่ยอัดเข้าตาตรงๆ
ครับ
แถมบางคนมืดๆชอบเปิดจอดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อา
blue light นี่คืออีกตัวหนึ่งที่ทำลายจอตาและเลนส์ตาค่ะ
อ๋
อืม
นะคะก็มีความรู้สึกว่าเออเราอยากโฆษณาชิ้นนี้มาเนี่ยเพื่อช่วยคนไทยจริงๆนะ
อ ครับ
ฝั่งเรา
มีชื่อเรื่องไหมครับคุณหมอครับ หนังโฆษณานี้ชื่อเรื่อง
จริงๆแล้วอย.เองเนี่ยเขาระมัดระวังเรื่องการอนุญาตโฆษณานะคะเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีหลบอย่างที่พี่บอกพี่เป็นคนสนุกนะคะก็เลยหลบด้วยการร้องเพลง
ครับ อืม อ
นะคะเพลง
อืม
า
ที่ร้องก็มีพูดได้อย่างเดียวคือมองแต่จอค่ะ
อ๋
มองแต่จอ
มองแต่จอมองแต่จอเอ๊ะมองจอมองจอมองจอ
อ
อือฮึ
อุ้ยมองจอมองจอมองจอฮ่ามองจอมองจอมองจอพูดได้แค่นี้เลยนะ
อืมมากกว่านี้ไม่
แล้วก็ใช้รูปภาพ
เฮ้ย
ได้
ของคนที่มองจอแล้วมันมีอาการอะไรต่างๆแล้วแล้วก็
น่ารักมากเลย อืม
อืม
ค่อยให้น้องเจมส์มาเนี่ยมาพูดเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ว่าให้มองจอแต่พอดี
อืม อา
อืม
ค่ะ
อีกสักนิดหนึ่งบทบาทอีกหนึ่งบทบาท ซึ่งคุณเอกพูดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย กับการเป็นนักธุรกิจนี่วันนี้คงไม่มีใครไม่ยอมรับนะฮะความสำเร็จนะครับ
ใช่
บทบาทของความเป็นคุณแม่ เราแบ่งเวลายังไงบ้าง
อืม พี่เป็นคนเชื่อเรื่องของการใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะแน่นอนค่ะการทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยจะต้องทำงานหนักเสาร์อาทิตย์ออกไปต่างจังหวัด
อืม ครับ อืม
และอยู่กับลูกน้อย
ครับ
แต่พี่คิดว่าเวลาที่อยู่น้อยๆกับเขาเนี่ยใช้ให้คุ้มค่าและพี่เป็นคนเชื่อทฤษฎีที่หมอเด็กเขาสอนมาเรื่อง the touch of love ค่ะสัมผัสของความรักเพราะฉะนั้นพี่จะเป็นคนที่อยู่กับลูกน้อยแต่พออยู่กับเขาพี่จะกอดเขาจะหอมเขาและพูดตลอดเวลาว่าแม่รักหนูนะแม่คิดถึงนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ลูกจะรู้สึกตลอดเวลาว่าพี่จะกอดเขาทุกวันนะ
อืม อืม
อืม
คะแล้วก็มีความสุขกับการเดินไปข้างหน้าเมื่อไหร่ท้อเมื่อไหร่เครียด
ครับ
ก็จะบอกกับทุกๆคนว่าทุกคนมีสิทธิ์ท้อทุกคนมีสิทธิ์เครียด
อืม
ให้มองคนที่เรารัก
ครับ
อืม
และคนที่รักเรา แล้วบอกตัวเองว่าเราอยากเห็นเขามีชีวิตอย่างไรในอนาคต และเราจะคิดได้เองว่าเราต้องลุกขึ้นมานะคะ
ครับ อืมวันนี้เราได้เรียกว่าพลังได้แรงบันดาลใจกำลังใจเยอะมากจากคุณหมอต้อยนะครับคืออยากให้คุณหมอต้อยช่วยปิดรายการผมว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะคุณหมอที่แบบหมดแล้วทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จคุณหมอต้อยจะให้พลังหรือบอกกับคนเหล่านี้ยังไงดีครับ
ดีใจค่ะ ถ้าเราไปศึกษาชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยทุกคนผ่านวิกฤตทั้งนั้นจริงไหมคะเพียงแต่ว่าเมื่อผ่านวิกฤตแล้วเนี่ยวิธีคิดเนี่ยมันทำให้เขาเดินต่อไปได้นะคะคิดง่ายๆแค่นี้ก็แล้วกันค่ะว่า
อืม อืม
เรามีคนที่เรารักไหม
ครับ
อีกห้าปีเนี่ยเราอยากเห็นคนที่เรารักมีชีวิตแบบไหน และคุณจะตอบตัวเองได้ว่าวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่บทลองใจของชีวิตก็ได้นะนะคะว่า
อืม อืม
คุณลุกขึ้นมาและมองไปรอบๆและขอให้เชื่อนะคะว่าเรายังมีอะไรดีๆในตัวเราเองอีกมากมายที่เรายังไม่ได้ดึงมันออกมาใช้
อืม
นะคะแล้วก็ลองแก้ปัญหาที่วันนี้ทำให้เกิด crisis ซิว่าเราจะแก้ยังไงแล้วเราจะพาตัวเองและคนที่เรารักเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างไรค่ะ
ครับ
อืม
อืม
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงจะไม่มีข้อกังขาใดๆว่าทำไมเธอถึงได้รับสมญานามหรือใครๆมักจะเรียกเธอว่าหงส์เหนือมังกรนะครับ ทั้งหมดที่วันนี้เราได้พูดคุยกับเธอคนนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์คำพูดเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ทั้งอั๋นคุณเอกเองนะครับ แล้วก็คุณหมอต้อยด้วยลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่ว่าความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหน
อืม
แต่อยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนโลกใบนี้อย่างคนที่ได้รับความรักและมีความหมายกับชีวิตคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมากกว่า